ฮัลโหลคลิปนี้ก็จะมา แนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง จะตรวจสอบ ด้วยว่า ผม สามารถจะติดต่อใครได้มั่งบนระบบ HTTP Protocol คงเนี่ย เดี๋ยวเริ่มเลยเนาะ จะมาเปิดเพลงนี้ด้วยเพลงอีตาย เพลงพระราชนิพนธ์อาทิตย์อับแสงเนี่ย อีตายนี่ผมยืนอยู่เนี่ย จ้อยเป็นศักดิ์ยืนอยู่นี่อีตายแม่นัด ก็ ขั้นแรกคงไปที่ใช้ Google นะ ให้ Google เป็นคนค้น ก็ควรจะพิมพ์ PENSAK แล้วก็เว้น SAWANGANG แล้วก็ NETR ให้ Google ตรวจค้น ก็จะสามารถเข้า Facebook ได้เข้า ด้านซ้ายเข้าไว้แล้วเนี่ย อันนี้เข้าใหม่เข้าอีกแท็บหนึ่ง Facebook โดยทั่วไปเขามี ตรงเนี้ย บนคอมพิวเตอร์ HTTP เขาจะเป็นเว็บ .facebook ถ้าบนมือถือมันจะเป็นตัว m.facebook เวลาเราถือมือถือไปเราโพสต์ มันจะอยู่คนละตู้เซิร์ฟเวอร์กันแต่มันเป็นบริษัทเดียวกัน แล้วมันข้อมูลมันก็จะไม่ถึงกันมันจะไม่รวมกันให้อะครับ ไม่เป็นไรตรงนั้น ก็ใช้แบบนี้ไปแหละ คนติดตามต้องคอยแยกแยะให้ดีนะ ให้ลอง m.facebook ดูแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะทำงานได้อย่างนั้นเปล่า m.facebook ไม่อะมันไม่มามันก็ยังยืนยัน เว็บ Facebook เหมือนเดิม ก็ Facebook Twitter เลิกใช้ไปแล้วเพราะว่าเขาปรับจอดำ เมืองนอกมั้งที่อเมริกาทำไมทำอย่างนี้ไม่รู้ ไอ้นี่ก็ไม่เคยใช้ลิงก์ DL LinkedIn อะไรเนี่ย LinkedIn ก็ไม่ได้ใช้ใช้เฉพาะ Facebook YouTube ใช้ Google เป็นหลักเลย ESRI ก็เบาๆไป แคปแคทนี่ไม่ได้ใช้ ก็ แล้วก็ถัดไปก็เป็น YouTube วิธีเข้าถึง YouTube ผม WordPress ก็เลิกใช้ไปแล้วใช้ยาก อยากจะใช้ที่จริง WordPress ดีมากเลย วิธีเข้าถึง YouTube อ๋อไม่ใช่เลือกผลิตภัณฑ์เนี่ย มาพิมพ์ตรงนี้ว่า https www เนี่ยพิมพ์อย่างนี้ตรงช่องบนเลยก็ได้ youtube.com พอพิมพ์เสร็จ ช่องล่างถัดมาเป็นช่องที่เขียนว่าค้นหา ช่องค้นหานี่ก็ นี่ปืนเยอรมัน ค้นหาพิมพ์คำว่าเพ็ญศักดิ์สว่างเนตรเหมือนเดิม เนี่ยตรงจุดนี้ที่จะมาบอกดูเลขตรงนี้7272มันเป็นเลขเดิม เป็นเลขที่ ผมเคยทำไว้แต่ว่าบริษัท Google YouTube เขารวมเขาเก็บเอาไว้ให้ผม เพราะว่าตอนเข้าไปติดคุกมีคนไปรีเซ็ตข้อมูลต่างๆในบัญชี โซเชียลของผมหมดเลย Google รู้ว่าผมจะออกมาแล้วผมก็ไม่ตายออกมาก็เก็บอันนี้ไว้ให้ อันใหม่ เป็นชื่อที่เหลืออยู่มั้ง ก็เป็น YouTube อันใหม่ที่ ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะ เบอร์ @เพ็ญศักดิ์สว่างเนตร8238ครับ อันใหม่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเลขเป็นอย่างเงี้ย ที่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้เดี๋ยวจะทำโพสต์ขึ้นไปอีก เนี่ยที่โพสต์เรียงๆไปนะ ก็ ถึงไหนแล้ว YouTube ส่วนเรื่องแผนที่ก็ต้องเข้าไปดูใน Google ละมั้ง แผนที่ดูใน Google ก็ เปิด Google Search แล้วก็เพ็ญศักดิ์สว่างเนตรเหมือนเดิม มันไม่ค่อยมาโชว์เหมือนเดิมเลยนะอ๋ออยู่ด้านขวานี่ไง นี่ไงอยู่ด้านขวา เมื่อเช้าบอกไปรอบแล้วอย่างเงี้ย รู้สึกว่าจะคลิกไปตรงที่ด้านขวามือเนี่ย คลิกด้านขวามือเขาก็จะไปเลย เนี่ยเพ็ญศักดิ์สว่างเนตรผมไม่ได้ลงอะไรไว้มาก ที่ตรงนี้มันเข้าไปทุกคนก็รู้อยู่ว่า ทำให้มันตรงยากที่อยู่ตรงเนี้ย ส่งอะไรมาก็จะไม่ตรง แต่พิกัดบ้านเนี่ยตรงเป๊ะเลย ที่อยู่ที่ถูกต้องที่ใช้ส่งไปรษณีย์ได้มันจะไม่ตรง มันอาศัยใช้ email ได้มั้งเป็นแอดอะไรเนี่ย เป็นเพ็ญศักดิ์สว่างเนตร @gmail.com อะไรสักอย่างนะ ดูตรงไหนล่ะ Gmail แล้วเบอร์ Gmail ผมเป็นอะไรไม่รู้ เบอร์ Gmail ผมเป็นน่าจะเป็นเบอร์นี้ Control M เบอร์ Gmail มันก็มาจาก Account Google นี่แหละ อยู่ตรงที่อยู่นะ ทำไงผมถึงเอาที่อยู่ที่ถูกต้องตรงนี้มาแสดงให้กับคนทั่วไปได้นะ อีเมลเนี่ย มาพับภูมิเลิกใช้แล้ว นี่คือยังไม่ได้เปลี่ยน บริษัท Google ก็ บอกให้ผมกู้คืน Account ก็ยังไม่ได้กู้เลย ทุกวันเลยลืมหมดเลย อีเมล มาพับภูมิเลิกใช้ใช้คำนี้ pensaksawangnetr@gmail.com และอีกอันหนึ่งของ Microsoft ผมที่ผมลงเอาไว้อะ pensaksawangnetr@outlook.co.th สองอันนี้เอง แต่ก็ยังในรอบ10 ปียังไม่มีใครส่งเมลมาถึงแบบคนรู้จักกันนะ ยังไม่มีใครมันผู้ใดส่งเมลมาหาผมได้สำเร็จเลย บล็อกเอาไว้อย่างสิ้นเชิงเลย <laughs> รวมทั้ง Facebook ด้วย Facebook ก็ติดต่อกันไม่ได้ ได้แต่ดูข้างเดียว โพสอะไรออกไปก็ดูข้างเดียว ไม่รู้ว่าใครเขาคุมระบบพวกนี้อยู่ วิธีใช้ติดต่อกับผมน่าจะเป็นวิธีนี้มากกว่านะ ไอ้เนี่ย ผมแสดงตรงนี้ดีกว่านะ อ๋อให้เอาอันนี้มาขึ้นมาทำบน blogger.com นะ ให้มาแสดงอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกมีเนี่ย ให้ทำใหม่ซ้ำๆหลายๆครั้งนะ มีชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ เพ็ญศักดิ์สว่างเนตร เนี่ย เดี๋ยวจะทดลองโพสต์เล่นๆดูบน ไอ้เนี่ย บน Facebook เลยแล้วกัน ดูว่ามันไงเนี่ย HTTP Gmail นี่ก็ต้องมี HTTP นำหน้าเหมือนกันนะ แต่มัน ไม่รู้ว่าสำหรับโปรโตคอลอีเมลเขาเขียนยังไง ทำให้เป็นขึ้นแถบสีฟ้านี่ก็ได้ ดูอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน ถนนราชพฤกษ์ซอย 4เมื่อกี้ผมแนะนำไปถึงไหนแล้ว นี่หลายเมกะไบต์แล้วนะ เรื่องการแนะนำตัว วิธีการติดต่อผมก็ อ๋อ ที่จะเปิดเพลงให้ฟัง เห็นไหมไม่ได้ทำสเก็ตด่วนไว้ เนี่ยตอนนี้ว่างก็จะมาเปิดเพลงแม่ไอ้นัทให้ฟัง เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงกับหม่อมจักรพันธ์หรือเปล่า เพลงอาทิตย์อับแสง ก็ ไปที่ YouTube ก่อน ไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์หาชื่อผมเพ็ญศักดิ์ สว่างเนตร มันอยู่ในอันเก่า 7272 เนี่ย มาแล้วเห็นไหม เพลงถนนดินสอไม่ต้องไปฟัง ฟังเพลงเนี่ย พระราชนิพนธ์อาทิตย์อับแสงณัฐพัฒน์ 1.0 เนี่ย แชร์ เอาไปแชร์บน Facebook เห็นเฟซแล้ว
เคยชม ร่วมดวงใจ ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน น้ำเคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นหมุนเวียนรายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่า งาม ยังอยู่เคียง
อ๋อ มันมีพวกนี้ด้วย
ส่ง
พวกผงเข้ด้วย
ชีวิตในโลกดำรงร่างกาย รักกัน วันห่างไป ไกล ยังทนหนาวมองอาลัย ได้ยินเสียงใจ
โอเค
แล้วจวน Blue day, there's no sunshine. Why must you go away, leaving me here alone?
อันนี้ตรงนี้มันเป็นหอสมุดแห่งชาติ ไปเนี่ยชื่อกฤษดารอดงาม เขียนไว้ตรงบ่อน้ำเนี่ย
With love in time come true.
แม่มันก็อยู่กันสองแม่ลูกนั่นแหละ
Sing
ให้มาเลยแต่ไม่มีอะไรให้กินต้องเอากระสอบข้าวสารข้าวเปลือกมาด้วย เอาข้าวเปลือกมาปลูก เอาควายมาด้วย ควายที่นี่ไม่รู้ควายใคร อ๋อมีควายมาพร้อม งั้นก็ดี เอาครับ เราไม่ต้องฟังให้จบ ฟังบ่อยฟังทุกวันฟังจนเบื่อ ไม่ยอมมาสักที
Whenever I need you in all my dreams.
My dream come true.